ก็ขอต้อนรับนะครับคณะทีมงานนะครับหากมีสิ่งอื่นสิ่งใดโรงเรียนยินดีร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสถานที่หรือ ตัวผู้ที่เข้าจัดร่วมกิจกรรมกิจกรรมตลอดจนคณะครูอาจารย์ทุกท่านนะครับยินดีให้การสนับสนุนขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขึ้นกล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
โอกาสดีนะครับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับได้มาจัดกิจกรรมที่โรงเรียนนี้นะครับก็วันนี้เป็นวันที่สามนะครับเมื่อ วันจันทร์นี้เราไปที่หาดอมรานะครับแล้วก็ เมื่อวานนี้เราไปที่บดินทร์เดชานะครับบางเสาธงนะครับวันนี้มาที่เทพศิรินทร์พรุ่งนี้เราจะข้ามฝั่งไปที่น่าจะเป็นราชประชาผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับของโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับในการจัดเด็กเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นม ห้า ครับ
จังหวัดสมุทรปราการจัดเข้ามาร่วม ในโครงการนี้นะครับอย่างเมื่อสักเดือนก่อน สองเดือนก่อนหรือเดือนก่อนทางทางหน่วยงานส่วนจังหวัดสมุทรปราการก็มีการจัด ให้นักเรียนไปดูมานะครับดูแลประเทศชาติดูแลสังคมเนี่ยได้เข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมที่เราต้องอยู่คู่กับสิ่งติดนี่ก็คือปัญหาของสิ่งแวดล้อมอันหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจ เพื่อจะไปแก้ไขปัญหา
เออเดี๋ยวเช็คเสียงเช็คเสียงนิดหนึ่งสมุทรปราการ โอเค น้องๆพร้อม
สาม ปัญหาการทำลายระบบนิเวศ ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมแน่นและในพื้นที่ดังกล่าวปัญหาความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมก็จะมากด้วย ปัญหาสิ่งแวดล้อมมากกว่าในชนบท
พร้อมกันหน่อยเร็ว มหนึ่งใช่ไหมครับ มหนึ่งสวัสดีมห้า มีใครเคยดูผลงานของพี่ๆบ้าง ฮะ ครับ โอ้ใจ จะไม่มีสองหน้าสองปีหน้าหกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี โอ้โหสุดยอดเลยตอนนี้ แค่เธอจะเท่าไหร่พรุ่งนี้อะไร ช้าก่อน Yeah.
ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ พี่บอสผ่านตัว ลงรักเธอจนหมดใจแล้วเออ อีสานดูรวมๆเป็นไงครับ ขอบคุณน้องมากครับ ขอให้เอ็นติดตามที่ตั้งใจนะนี่ น้องเบอร์รี่นะฮะ
อ่ะสมมติสมมติอาจารย์อยู่เราก็ต้องอย่างนี้ใช่ไหมสมมติว่าอาจารย์อนุญาตไหมคะแบบร่าเริงได้อะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
แก้มนุ่มมากเลยอะ อีสานน้องเขิน โอเค มันน่ารักอ่ะ
ให้เห็นด้านหลังเลยนะมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีฟ้า
ครับ
ง่ายๆเลย ให้แยกตอบอยากตอบสีอะไรก็ตอบมาแต่บอกเลยว่าขยะ แต่ละถังขยะแต่ละสีอ่ะ
แต่ละถังครับ
รีไซเคิลมันคือขยะอะไรบ้างอ่ะ